เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ระบบกรองดีกว่าเริ่มต้น
อ่าอ่าอ่า
15 ปีที่แล้วเนี่ยที่ใช้ระบบกรองอ่ะเออเริ่มต้นใช้ตัวไหน
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะเลี้ยงกันด้วยระบบกรองที่เรียกว่าใต้ทรายเป็นกรองใต้ทราย
ระบบกรองใต้ทราย
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเหมือนแผ่นรองพื้นเมื่อก่อนนะครับ
อืม
แผ่นรองพื้นแล้วเราก็เอาออกซิเจนอะลงไปเพื่อดูดตะกอนขึ้นมาข้างบนแล้วก็หมุนวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเรียกว่าอย่างนี้ละกัน
เหมือนดูดตะกอนข้างบน
ใช่ใช่ซึ่งในปัจจุบันอะแทบจะไม่มีคนใช้กันแล้วมันทรายอย่างเงี้ยนะ
เออ อืม
แล้วมันจะมีตัวแผ่น กรอง แผ่นพลาสติกอันนึง
อ่าฮะ
แล้วก็มีท่อ ขึ้นมา แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไป เสียบออกซิเจนเข้าไปมันก็จะปุ้ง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 แล้วมันก็จะแบบอารมณ์ดูดตะกอนขึ้นมา
อ๋อ อ่า
หมุนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนั่นคือเมื่อก่อน เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเลยนะโห
โอ้แล้วปลาอยู่ยังไง
เขาอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ใช่ในปัจจุบันเราก็ทำได้เหมือนกันซึ่งถามว่าการมี
<chuckles> อยู่ได้นะ อืม
skimmer ไม่มี skimmer ดีกว่าตรงไหนมีก็คือถ้ามีสะดวกกว่าเพราะว่าผมก็พูดกับลูกค้าทุกคนนะว่ามี skimmer สะดวกกว่า